แบ้น้อย แบ้น้อย วันนี้ฝนตก ไม่ให้ไปกินหญ้านะ อยู่ในร่มนะ หืม มองหาพ่อแจ๊คเหรอ หืมพ่อแจ๊คทำกับข้าวอยู่ นะ แบ้น้อย เขาเอามาขายให้ ตั้งแต่เล็กๆ อายุได้แค่เดือนเดียว น่ารักมาก ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว รูปหล่อจังเลย ชอบชนด้วย นะแบ้น้อยครับ นะฟังเหรอ ฟังคุณยายพูดเหรอนะ